เชฟแม็กเกี่ยวหมูแล้วครับนี่ครับเวลาเกี่ยวก็คือเอาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะแหมวันนี้แต่งตัวสวยนะอะไรเข้าฝันเนี่ยซอยยิกเลยดูดิพอพูดถึงว่าเนี่ยพอพูดถึงตัวบ้านซอยยิกเลย
คะ
โอ้โห
ใบกะเพรา
โอ้โห ปิดฉากครับมดสายห่อกลับบ้านกินแซ่บโอ้ โอ้
น้ำหกใส่
โอ้ อะไรเกิดขึ้นวะโอ้หมูอบปี๊บสูตรนายพรานครับ
สุกแล้ว
สนิมเต็ม
โอ้โหโอ้โหดู
สุกแล้วครับสุกดีแล้ว
กระดูกอ่อนนะ น่ากลัวน่ากลัวครับ ผมกลับมาที่บ้านพรานกล้องอีกครั้งครับกับการที่จะมาเลี้ยงขอบคุณพรานกล้องครับที่พรานกล้องอุตส่าห์เป็น คนหาอาหารให้เจ้าปลาสะแงะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลเรื่องออกซิเจนให้ปลาสะแงะตลอดที่สำคัญพรานกล้องเนี่ยยังพาผมไปหาปลาเข้าป่าแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายซึ่งถ้าผมไปเองแล้วเนี่ยคือมันไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ พ่อครัวก็มาครับวันนี้คือเชฟแม็กครับก็จะมาทำเมนูอาหารอร่อยๆที่ผมเตรียมวัตถุดิบไว้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็น่าจะเป็น ซี่โครงหมูขนาดใหญ่เลยหนึ่งตัวเหมามานะแล้วก็ให้น้องมดไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะ มาร่วมเลี้ยงฉลองส่งเจ้าปลาสะแงะกลับบ้านนะครับสะแงะเงินสะแงะทองของผมนะครับแล้วก็นี่ นะครับบ้านปลาสะแงะที่ผมทำไว้จริงๆแล้วกะว่าจะเอา รองมาตั้งที่นี่แต่ว่ามันเล็กไปก็เลยว่าตอนแรกว่ากะว่าจะทำเป็นบ่อพักปลาเพราะว่านอกจากปลาสะแงะยังมีปลาอื่นที่อาจจะเอามาเลี้ยงเพิ่มเติมก็ได้หรือแม้กระทั่งเจ้าปลาสะแงะตัวนี้ไม่อยู่ก็อาจจะมีปลาอื่นมาเลี้ยงก็ได้เพราะว่าพรานกล้องก็ชอบหาปลาอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ปลาแล้วก็เพาะพันธุ์ปลาไปในตัวหรือแม้กระทั่งเก็บปลาเพื่อที่จะนำปลาไปจำหน่ายหรือสร้างรายได้อะไรก็แล้วแต่เขานะครับแต่สิ่งที่ อยากจะตอบแทนเขาคือการเลี้ยงขอบคุณนั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยให้เชฟแม็กเนี่ยมาทำอาหารเป็นเมนู หมูอบปี๊บนะครับเป็นเมนูที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ขึ้นชื่อผมอาจจะมาทีหลังไงแต่ผมไม่ค่อยเน้นทำอาหารแต่ผมเน้นหาปลาแล้วก็ชอบกินในป่าแต่ว่ามีโอกาสวันนี้ก็เลยอยากจะเลี้ยงขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศการทำครัวนะ นี่ เชฟแม็กกำลังเตรียมเครื่องแล้วก็กำลัง ที่จะหมักหมูแล้วเนาะ
ครับหมักแล้วครับ
นี่เป็นไงอ่ะ
กระมังมันเล็กครับมันต้อง
หมักกระมังเล็กไปใช่ไหมประตูใหญ่ไงหมูเหมามาประตูหนึ่งครับเนี่ยซี่โครงได้แค่นี้แหละจริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้อยากเป็นแผ่นๆนะครับแต่ว่าได้แค่นี้นะครับก็ไม่เป็นไร
ทำเป็นสอง
หวังว่ามดคงกินไม่หมดหรอกเนาะ
หนูเป็นคนกินน้อยพี่
กินน้อยนะ
หนูจะกินรอกินหนูนา
ห นูนาเตรียมมาด้วยนะ
ใช่ เตรียมมาด้วยค่ะ หนูนาเอาไว้ผัดกะเพราพริกพันเม็ดค่ะ
นะ
แล้วก็จะให้เชฟแม็กชิมค่ะ
จัดไป
ได้
นะตามนั้นเลย
ได้เนาะ
ได้อยู่
นี่
ได้อยู่นะคะ
ได้คำเดียว
ได้คำเดียว
ได้ค่ะ
พี่ก็คำเดียวนี่ที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับเชฟแม็กก็ยังเอามีด นะแบรนด์ของเขาครับมีดเมืองเหนือมาทำอาหารด้วยอันนี้คือเขาทำให้ผมนะครับซึ่ง นะใครสนใจทักได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือยอดสั่งนี่คือเยอะมากแล้วก็ทำไม่ทัน รอหน่อยนะใครสั่งมาก็รอ1 เดือนนะ
รอนิดนึงครับใจเย็น
แต่ว่าของคุณภาพเห็นไหมดูมีดดูอะไรเนี่ยคือ
ช้าแต่ชัวร์ครับ
ช้าแต่ชัวร์คือเอาไปนี่คือคุณภาพเน้นๆเลยนะครับเนี่ยปอกเปิกอะไรได้หมดนะ
อันนี้มีใครอ่ะ
นั่นมีผัดกล้องอย่าไปยุ่งเขาเลย มีคนป่างั้นแหละ
เหรอ
ขโมยมาอันเท่าไหร่เนี่ย
ปอกก็มีขายนะ
ขโมยมาอันเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ขโมยมาอันเท่าไหร่
ไม่ได้ขโมย
เจอมา
เก็บเยอะ
พังก็วันนี้ไม่กล้าหัวเราะเลยอ่ะปกติชอบหัวเราะแข่งกับเขาแล้วเนี่ย
นี่ ตำรวจ เขา มีตำรวจบ้านคุมอยู่
ดู หัวเราะแบบไม่มีเสียงได้ด้วย
วันนี้หัวเราะไม่ได้วันนี้
เนี่ย ใครสู้เสียงพระก็ได้ล่ะ
เขาชอบเสียงหัวเราะกับพันกล้องครับวันนี้คือไม่ได้เข้าป่านะครับถ้าอยู่ป่าในพันกล้องจะเสียงแบบกะลิกะลีมากครับนะคุยได้วันนี้คุยไม่ได้บอกแค่นั้นแหละ
เข้าป่าต้องหัวเราะดังๆหน่อยเดี๋ยวเสือจะไม่มา
หัวเราะดังๆแข่งกับชะนีเนาะ
โทษจะพูดงั้นดิแล้วนี่จะทำอะไรเนี่ย
ต้มน้ำครับ
นี่ทำอะไรเนี่ย ฮะ
ต้มน้ำลวกหนู
ลวกหมูนะโอ้มีต้มเอาลวกหมูเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวดูเมนูผมดีกว่าผมจะกินหมูอบปี๊บคนละเมนูนะอย่าไปยุ่งเขาให้เขาลวกหมูออกไปนะครับก็เดี๋ยวชมบรรยากาศการทำอาหารวันนี้นะครับกินชิวๆนะครับหลังจากที่ปล่อยปลาสะแงะครับเลี้ยงขอบคุณทุกคนเลยใช่ไหมก็ไปช่วยกันหาก็ช่วยกันดูแลนะครับทีมงานนี้คือสุดยอดแน่นอนครับนะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเอาชิ้น
เอาไปป้าเราอยู่พูดเลย
สั้นก่อน
โอ้อันนี้ ปลาลองขวดคอ
โอ้
เชฟแม็กเกี่ยวหมูนะครับนี่ครับเวลาเกี่ยวก็คือเอาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็คือจะเกี่ยวเข้าไปในปี๊บนะครับปี๊บก็ทำตะขอไว้แล้วนะครับนี่ เกี่ยวเข้าไป โอ้ ไหนๆเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย นี่โอเค แรมแล้วก็ครอบนะไว้ในเตาเนาะ
ครับ
อ่ะโอเคนี่ครับมันจะมีกระมังรองกระมังคว่ำอย่างเดียวแหละ เอาไว้ลองให้น้ำออกเอาแล้วเว้ยกระมังใหญ่เว้ยถ้ากระมังคว่ำไม่เป็นเรื่องนะ
เมื่อกี้วัดนี้พอดีอยู่นะครับอันนี้ใส่มาไม่พอดีเลย
เอ
ได้ไหม
กระมังมันเอียงเราเนี่ย
เอียงนะครับ
เอียงไหมดูมดดูมดดู
ไม่เอียงไม่เอียงค่ะ
ได้อยู่พอดีเลยเว้ย <laughs> พอดี <laughs> คือต้องย่างสุกทีเดียว พอดีไม่ได้กินเอาทิ้งไว้กี่ชั่วโมงดีครับเชฟ
สัก ครึ่งชั่วโมงดูไหมครับ
ผมว่าชั่วโมงคือได้กินแน่นอนนะ
ต้องยกดูครับเป็นที
อ้าวประมาณนะครับผมประมาณสัก45 นาทีเอากินเลย
ครับ
นะเดี๋ยวนัดสมาชิกมากินครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทำผัดกะเพรา หนูกันนะครับ
ก็คงไม่ได้กินแล้วล่ะ
มีกับแก้มอยู่ไม่ต้องกลัวเยอะนะคืนนี้ยาว ไม่ช้าไม่กลับ บอกคนที่บ้านด้วยนะมด
หนูจะกินอันนี้แทนแล้วกันค่ะ
น้ำปลา
น้ำเปล่าค่ะ
เอาเลย นี่วันนี้แต่งตัวสวยนะอะไรเข้าฝันเนี่ยอะไรเข้าฝัน
ไม่เข้าฝันค่ะวันศุกร์ค่ะต้องใส่ชุดประจำเผ่าค่ะ
จัดไป
เนี่ยหนูต้องใส่ชุดชนเผ่าเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าหนูเป็นกะเหรี่ยงค่ะ
กะเหรี่ยงฟ้าพี่
กะเหรี่ยงขาว แต่ใส่เสื้อฟ้า
วันนี้สวยจ้ะจะให้เป็นนางเอกหนึ่งวันจ้ะ
ชุดสวยใช่ไหมคะ
ชุดสวยจ้ะคนก็เหมือนเดิมจ้ะ
คงก็เหมือนผู้ชายเหมือนเดิม
แยกไม่ออกจ้ะ ตามนั้นครับนะเดี๋ยวรอกินเมนูอร่อยๆกันต่อนะครับ มาดูหัวหน้าพานครับวันนี้เห็นน้องมดมาก็อยากจะลงมือให้น้องมดได้ทานฝีมือผัดกะเพราหนูครับปกติจะไม่ทำให้ใครทานนะ
โอ้ตกเลยอะ
ถ้าไม่พิเศษจริงคือไม่ทำให้ทานนะน้องมดนี่คือพิเศษมาก
<laughs> พี่เน่อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะสับนิ้วไปด้วยนะ
ไม่ใช่จะสับนี้จะโดนสับเพราะว่ามีตำรวจบ้านคุมอยู่
<laughs> เนี่ยวันนี้ไม่กล้าหัวเราะเลยอะ
ไม่แค่พูดจะไม่กล้าพูดเลย
เนี่ย
ความลับมีเยอะนะหลังกล้องอ่ะแหมซอยยิกเลยดูดิพอพูดถึงแล้วเนี่ยพอพูดถึงตำรวจบ้านซอยยิกเลยถ้าเป็นอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมีดมันจะไม่ได้สับหนูแล้วจะสับหัวหนูเนี่ย
ไม่เราจะโดนสับแหละ คือจะมีคนสับหัวพันกล้องแทนหนูครับนะเดี๋ยวอย่าไปแซวเยอะนะครับเดี๋ยวไปผัดกะเพรากินกันก่อนดีกว่าครับเพราะว่าหมูเนี่ยคือน่าจะใช้เวลาเยอะพอสมควรอยู่นะครับนะให้พันกล้องเขาหนึ่งเมนูนะเขาจะทำเลี้ยงสาวๆนานๆที่จะมีสาวลงมาที่บ้านสักคน
ครับจัดเลยครับ <laughs> จัดเลยครับ
หลังจากคืนนี้ไปก็ตัวใครตัวมันเรากลับบ้านมันก็เขาทะเลาะกันแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้พระก็ทำอย่างเงี้ย
หมด หัวเราะหัวเราะหัวเราะกันดังๆว่าคืนนี้พรุ่งนี้บ้านแตกเชื่อพี่
หัวเราะสิหัวเราะสิ
หัวเราะสิ
พระก็ เนี่ยทำเป็นเข้ม
ไม่กล้าไงไม่กล้าไงมันมีอะไรอยู่ที่บ้านนี่แหละนะทุกคนดูเอาเองแล้วกันตอนเข้าป่ากับตอนอยู่บ้านนี่ไม่เหมือนกันนะครับนะ
หัวเราะไม่ออกแล้วครับ
ผิดกันเลย คนละคนอันนี้น้องชายพันกล้องไง
หัวเราะไม่ออกแล้วครับตอนนี้
ไกลแล้วคืนนี้
ปกตินี่ถ้ามานี่จะได้ยินเสียงหัวเราะก่อนเลยเนาะวันนี้นี่คือเงียบผิดปกติ
วันนี้เหนื่อยครับวันนี้
น้องมดพอพี่ว่ามาแล้วพี่ว่าคนในบ้านถือปืนมาแล้ว
ทำงานเหนื่อยครับ
เดี๋ยวไม่ได้กินผัดกะเพราหนูครับ โอ้โหพันกล้องนี้ทุ่มทุนสร้างครับตอนนี้มืดแล้วครับนะ วิสัยพายจะคงอยู่เลยไปเอาไปฉายมาติดหัวครับ
ครับ
เข้าห้องนอนนี่ต้องติดหัวไหมสวัสดีครับโอ้น้องปิงมาได้ยังไงเนี่ย ไปไหนมาเนี่ย
ไปดูบอลมาครับ
ไปดูบอลหรือไปเตะบอล
ไปดูครับ
ไปดูบอล
บอลอะไรอะ
ไปดูบอลไปดูสาว
บอลคัดเลือกตัวอำเภอครับ
เหรอเขาเลือกตัวมีเชียร์ลีดเดอร์ไหม
นะครับ
มีเชียร์ลีดเดอร์ไหม
ไม่มีครับ
ถ้ามีบอกพี่นะพี่จะไปคัดนางเอกเหมือนกัน <laughs> อ๋อมีคัดเลือกตัวอำเภอนะนะน่ารักครับน้องปิงนะก็ มากินหมูอบปี๊บกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเป็นการเลี้ยงขอบคุณด้วยปลาสะแงะปล่อยไปแล้ว ฮะไม่รู้ใช่ไหม
ยังไม่รู้
ปล่อยไปแล้วครับตัวนั้นแหละตัวใหญ่แหละ
ปล่อยแถวไหนครับ
จะเป็นความลับไปดูคลิปเลยจะรู้คนดูหลายล้านมากเลย
ไม่จะเตะละ
กะไปเอาพี่แน่เลยนะแต่ว่า
เดี๋ยวหนูบอกเป็นภาษากะเหรี่ยงก็ได้
คือถ้าเขาไปเอารับเคาะด้วยครับผมให้เคาะไปเยอะเลยอ่ะเอาเคาะผมไปทิ้งแล้วไงใครไปเอาก็คนนั้นก็ได้นะ
กูนะ
นั่นแหละขู่ไว้ก่อน
เปื่อนมันเปื่อนก็ได้
เดี๋ยวกินนะมีเมนูด้วยผัดกะเพราหนูเลยนะปิงนะ
ครับ
วันนี้เอาเสื้อมาให้ปิงด้วยนะ
ครับ
รับรองว่าใส่เสื้อพี่นี่คนรู้จักทั้งแม่ฮ่องสอน
โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้
แบบมือไม้สั่นเลยพูดถึงเสื้อมือไม้สั่นเลยอ่ะ
เปลี่ยนด้วย โอ้เปลี่ยนเลย
แต่เดี๋ยวรอกินผัดกะเพราหนูดีกว่าปิงมือไม้สั่นครับนะ
วางบนนี้เลย
เห็นคนสวยนี่ เขาไม่เคยเจอน้องมดใช่ไหม
ทำไมไม่เคยเจอพี่
เคยเจอคนสวยไหม
เจอครับ
เจอประจำ
เคยจีบไหม
ไม่
ไม่เคย
เขาเคยจีบปิงไหม
ไม่เคย
เคยครับ
ไม่เชื่อหรอก ต้องมีบ้างแหละ
ผมจีบสาวไม่เป็นครับ
แน่
จิตแต่เบาเนี่ย
เลิกคุยอันนี้ไม่เชื่อครับนะ อ้าวเครื่องเทศเสร็จแล้วเว้ย นะเดี๋ยวจะไป ผัดกะเพรากันนะครับ มาดูเชฟก้องครับนะวันนี้ไม่เข้าป่าแล้วก็ไม่เรียกพานนะครับเชฟก้องจะทำเมนูผัดกะเพราหนูครับเลี้ยงน้องมดแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆที่มาร่วม ฉลองการปล่อยปลาสะแงะกลับสู่บ้านนะครับนานๆทีจะมีโอกาสแบบนี้ก็พันกล้องไม่พลาดครับนะพันกล้องน่ารักมากนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่บ้านนี่คือแกจะหัวเราะแบบน่ารักน่ารักครับได้ยินเสียงน้องมดหัวเราะไหม แบบนั้นแหละนะสไตล์เดียวกันนะแต่พันกล้องวันนี้ไม่กล้าครับนะมีของดีอยู่ที่บ้านครับนะ <laughs> มีอะไรดีอยู่ที่บ้านบอกหน่อยดิ
ไม่มีอะไรฮะ
ไอ้เชี่ยเอาไปเชี่ยก่อนนะไอ้เชี่ยอะไรไอ้เชี่ยคือหลอกใครเราได้หลอกคนดูก็ไม่ได้แหละเดี๋ยวคนดูแล้วนะ พันกล้องน่ารักจริงๆครับนะเวลาเข้าป่านี่คือไม่มีพันกล้องนี้เหมือนขาดเลยทุกอย่างนะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องใช่ป่ะ อันนี้ไม่ใส่เครื่องเราผัดหนูเหรอ
ผัดนี่ก่อนฮะให้มันกรอบก่อน
อ๋ อสูตรของพันกล้องคือเขาผัดหนูก่อนอ่ะให้กรอบนะ
พริกลงทีหลัง
แม่ ฮะ
เอาพริกลงทีหลังครับ
ได้ครับได้ครับตามสูตรตามเชฟเลยครับ โอ้โห มาแล้วครับนี่ คั่วหนูก่อนนะครับให้สุกนะครับให้แห้งนะครับนี่
ให้มันกรอบก่อน
ให้มันกรอบเลยนะ
ครับ
คือเน้นความอร่อยครับนามากระพานชุดนี้ไม่มีคำว่าผิดหวังครับได้กินของดีของอร่อยแน่นอนครับ
ถูกครับ
สุกแล้วนะครับพันก็บอกกับผมว่าคือต้องคั่วให้มันแบบ หอมๆไม่ให้มันเหม็นเขียวครับ
ใส่เครื่องเลยครับ
แล้วก็เครื่องหนักๆครับนี่เครื่องเนาะ มีอากี้มีกระเทียมตะไคร้
เทียมตะไคร้ข่า
ข่ามีพริกไทยไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะแค่นี้พอเนาะ
ครับแค่นี้พอแล้วครับ
โอ้นี่ครับแล้วก็ใส่ไป อันนี้ก็แซ่บนะครับ ความสดของหนู ความเข้มข้นของเครื่องครับรับรองว่าเด็ด เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับนะใช้นี่ใช้พวกเกลือพวกชูรสใส่เข้าไปปรุงรสให้เข้าที่อย่างเงี้ย จบแล้วไอ้กะเพรานี่คือปลูกเองไหมเนี่ย
ปลูกเองครับ
เป็นเมนูที่เด็ดมากครับนะเดี๋ยวรอกะเพราสุกครับ ยกไปเสิร์ฟนะครับรอหมูสุกนะครับเพราะว่าหมูนี่ก็คือใกล้ได้ที่แล้วครับตอนนี้คือ อบมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ
รสดีไหม
เนี่ย
รสดีกว่าเลย มันกดอะไรเอาไหม
มานี่เหรอ
โอ้โห
โอ้
นี่อ่ะโอ้โหครัวบ้านๆไง
ยืดมือขึ้นมานะ
เออ เมื่อกี้ใส่ชูรสหรือใส่อะไรเนี่ย
ชูรสครับ
นั่นก็รสดีนะ
เขาบอกว่าให้ใส่รสดีนิดหน่อย ใส่เยอะๆเลยงั้นก็
ระวังจะอร่อยเกินนะเอาอร่อยพอดีพอดีก็ได้นะครับ สุกแล้วครับตอนนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ใส่อะไรไปไว้น่ะ
ใบกะเพราครับ
เหลือใบกะเพรานะครับพันกล้องแอบใส่ผงอร่อยไปแล้ว
ใส่3 ช้อนโต๊ะ
นะครับ ปิดฉากนะครับผัดกะเพราหนูที่น้องมดรออยู่
ฝีมือไม่ต้องผงชูรสเยอะๆ
นะ
เข้าป่าพกไปนี่ผงชูรสไม่เคยเหลือกลับบ้านครับพานกล้องเนี่ย
ใบกะเพรา
โอ้โหปิดฉากครับนี่ผัดกะเพราหนูมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดไก่เอ้ยเปิดหมูดิ แล้วก็เดี๋ยวตั้งวงนะครับ เลี้ยงฉลองวันส่งปลาสะแงะกลับบ้านนะครับสะแงะเงินสะแงะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากเหมาะแก่การที่จะให้มันขยายพันธุ์ต่อในแหล่งธรรมชาติของมันถ้ามีโอกาสก็ อยากจะเอามันมาเลี้ยงแหละแต่ว่า ไว้โอกาสหน้านะครับนะ
ชิมดูครับ
ถูกใจก็ใช่เลยอ่ะ
เป็นกรรมการ
เอ้าผมชิมเองอ่ะได้ผมชิมไปเนี่ย
ดูทดลองครับ
หนูทดลองยายแล้วเนี่ย
ต้องให้คนแก่ชิมก่อน
ละ
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
เกลือผงชูรสได้
ขัดเกลือหน่อยแต่เค็มแล้วจะพานก็ลองชิมก่อนอร่อย
ขัดเกลือหน่อย
ผมชอบฝีมือพานนะครับก็ให้พาน
นี่ครับ ชอบเยอะมั้ง
ตักกลับเลยก็เดี๋ยวไปตั้งวงนะครับมาดูบรรยากาศการกินอาหารวันนี้ครับรู้สึกว่าน่าประทับใจมากเลยนางเอกของเราครับ ตัวจริงอะ มดสายห่อกลับบ้านกินแซ่บ
ก็พานกล้องไม่มีข้าวให้หนูกินนะคะหนูต้องห่อกลับบ้านค่ะ
เก็บไว้เดี๋ยวจะผอมนะ
อันนี้เป็นแบบ ของโปรดค่ะ
ชิมไม่ด้วยสินางเอกไม่ชิมเลยอ่ะ
นี่
เป็นตัวแทนช่องหน่อยตัวแทนช่องหน่อยวันนี้มาในนามตัวแทนพี่นะ
อร่อย ถ้าใครไม่กล้ากินนะคะคิดว่ากะเพราไก่ก็แล้วกันค่ะแต่มันเป็นหนูนะคะ
ใส่กะปิไป2 ช้อน
ใส่กะปิด้วยนะเกลือแกงอร่อยไหม
อร่อยมาก
เคยกินกะปิอะไรเนี่ย
อร่อยไหมชิมนี้ด้วยปิงเอาอะไรมาฝากครับเนี่ย
มาลิ้นจ้างมาลิ้นไม้ครับ
มันลิ้นไม้
หมากลิ้นไม้
ลิ้นจ้าง
ปังยอกอยะ
เพกา
ดอกกะ
เอาไปเพกาเนาะ
ด็อกกา
บางคนเรียกอะไรลิ้นฟ้าเปล่า
ดอกกะ
หมากลิ้นฟ้า
ไปถึงอเมริกาแล้วเหรอ
มันเรียกเหมือนกันแต่พื้นที่
แต่คืออย่างเดียวกันเนาะ
อร่อยค่ะ
ครับ
อร่อยค่ะไม่ค่อยขมค่ะ
นะ โอ้ดูดีมาก
กินหมดนี่ก็คือระดับน้ำหนักขึ้น
ขาดอย่างเดียวขาดหมู
นี่ดูสองคนนี้เท่ากันแล้วเนี่ย
นี่เขากำลังคุยจะไปห้วยตองกอนี่ไปเขาได้ไหมเนี่ยถ้าไปเนี่ย
นี่หุ่นดีหุ่นดี หุ่นดี
ไปตองกอไหนคะ
ไปน้ำตกห้วยปูลิงที่สูงมากๆในเส้นห้วยปูลิงไม่มีคนเคยไปนะน้องมดก็ไม่เคยไปหรอก
ไม่เคยไปค่ะ
ไปไหม ทางไม่ยากปิงบอกแล้วไม่ยากใช่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ คือปิงไปลำบากกับเราแล้วไงปิงก็รู้ไงว่าไอ้ทางที่เราไปนี่โคตรโหดเลย
ครับ
ถ้าของผมนี่
แต่ต้องเป็นคนในหมู่บ้านไปนะปิงเป็นคนที่หมู่บ้านนั้น
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่ถ้าสำหรับผมนี่ ไม่เท่าไหร่ครับ
ต้องเรียนดูใช่ไหม
เหรอ พานกล้องไม่เท่าไหร่ต้องลงใช่ไหมเขาฝากอะไรพานใช่ไหมขึ้นมา
ไม่เท่าไหร่
ฝากข้องปลาอยู่ข้องหนึ่งครับ
หรอแล้วก็คือคนสุดท้ายอ่ะ
แกบอกถ้าเกิดไม่ให้ผมแบ่งนี่คือแกจะขว้างทิ้งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบ่งแกไม่ไหว ถ้าเกิด
เสียชื่อพานหมดคือเอาความลับมาเปิดเผยได้ไงเขาเรียกผมลุงขึ้น ลุงขึ้นคนแรกอ่ะแต่ว่าพานขึ้นคนสุดท้ายอ่ะ
แกบอกจะ
ดูคุณลุงไม่เอาอะไรไปเลยคุณลุงเดิน ไม่รู้
มันมีกล้องมันมีเต็นท์มันมีเครื่องนอนมันมีโอ้ยเยอะแยะเลยนะผ้าบงผ้าใบนะเต็มเลยนะ
ไม่กลัวลุงได้ที่หนึ่งอ่ะปล่อยให้หลงทางปล่อยให้หลงทางก่อนเราก็แซง
ตัด อุตส่าห์
นี่ ปิงให้พี่หลงทางคิดดูดิ
อุตส่าห์ตัดไม้เท้าให้แล้วหายไปนู่นเลย
แล้วก็เรียกลุงอ่ะดูดิ คือนี่แหละคือเราให้พากล้องแต่ไม่ท้ายแล้วก็แซงมาเลย
ปล่อยให้หลงทางก่อนนะเดี๋ยวเสียชื่อปล่อยให้หลงทางแล้วแซงก่อนแล้วพี่หลงทาง
นี่ขอเจ้าถิ่นมาเจ้าถิ่นไป3คนลุงแซงมาคนแรกเลยคิดดูแล้วกันหลอกให้ลุงหลงทางด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวงวดหน้าก่อน มดไปด้วยนะต้องเป็นผู้ช่วยพี่เนี่ยพี่ทำอะไรไม่ได้มีแต่คนแกล้งพี่อ่ะ
ฮะ เอาถ้าเขาแกล้งหนูล่ะ
ก็มดก็เป็นตัวช่วยพี่ไง มันเทาอะไรมันเทาการที่ว่าเขาจะแกล้งพี่คนเดียวไงแกล้งมดด้วยไง
ที่ไหน
อืม
หาเนี่ย
เขาไม่แกล้งหนูแน่นอน
ไปดู
ไม่แกล้ง
พูดภาษาเดียวกันใช่ไหม
ภาษาเดียวกันพี่ปี
เขาลอกได้พี่เป็นภาษากายอปากยอพี่จะได้แปลได้ไง
หนูแพ้ละ
ผ่านกล้องบอกว่าปิงก็ลอกได้ภาษาปากยออ่ะทุกวันนี้เราฟังกันไม่ออกไงมดต้องไปแล้ว
เหรอ
เงียบมดเงียบเว้ย
เป็นเพื่อนในเฟซนานมากเลยนะคะนันตั้งแต่รู้ชื่อว่าแล้วก็รู้จักหน้าก็เพิ่งวันเนี้ยค่ะ
แต่ อะไร ชื่อในเพจชื่ออะไร
จำไม่ได้ค่ะ
อะไรอาตายแล้ว ใช่ไหมเราจะดูหมูได้ไหมแล้วเราก็เอาหมูมาชิมแล้วเราก็ปิดคลิปกันดีกว่าจะได้นั่งกินกันชิวๆนะเพราะว่าตอนนี้คือ
น่าสุกแล้วนะครับ
เอาบรรยากาศแบบบ้านๆให้ทุกคนได้ชมนะครับ
ไม่นะไม่มีคิวนะ
อ่ะ มาดูหมูอบปี๊บนะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับคือเราจะทำเป็น2ชุดนะครับนี่คือชุดแรกนะครับระวังน้ำหกนะเพราะเราใส่น้ำเข้าไปครับแล้วก็จะมีน้ำโอ้ โอ้
น้ำหกใส่
โอ้ อะไรเกิดขึ้นวะโอ้
สุกไหมครับ สุกไหมครับ
ต้องหงายใช่ไหมใช่ไหมเอาตั้งนิดหน่อยคือดูดีมากเลยถ้าเกิดเอามากินสักชิ้นก็ไม่มีใครว่าครับมันน่าจะดีครับเพราะตอนนี้เธอโอ้ย
น่าจะสุกแล้ว
น่ากินมากเลยอะพอดีเลยเนี่ย
ครับน่าจะสุกแล้ว
น่าสุกแล้วครับสุกพอดีเลยครับก็ เดี๋ยวจะมาหั่นซอยสดๆแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้
มีน้ำจิ้มครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้มดเป็นตัวแทนที่จะชิมเลยนะครับนะแล้วก็แบ่งกลับไปกินที่บ้านนะจ๊ะน้องมดเดี๋ยวไม่พอกิน
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย่างชิ้นนี้อีกนะ ก็เต็มที่เลย
วันนี้หนูมากิน
น้องมดคือเขาบอกว่าเมื่อเช้าไปกลับรายงานคนที่บ้านไปเรียบร้อยแล้วครับเอ้ย
ฮะ
คนที่นู่นอะไปเรียบร้อยแล้วครับ
คนที่บ้านนี่มีคือน้องสาวค่ะ
เออใช่เออพูดผิดไปนี่ดูนี่
เฮ้ย
โอ้โหวิธีผ่าน
เออหนูหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ย
น้ำยังรอปะ
ระวังขี้สนิมมันลงนะ
ตอนรอไปก่อน
ฮะ
เอาเล็กลงเลย
มันออกรอบเลยโย
เอา แทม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  แทมแทมแทม หมูอบปี๊บสูตรนายพรานครับ
สนิมเต็ม
โอ้โห นี่มด น่ากินมากเดี๋ยวเชฟแม็กจะหั่นแล้วก็ให้น้องมดชิม
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ยสุกแล้วครับ
นะครับ ว่า
สุกแล้ว
สุกแล้วครับ
รสชาติจะเป็นยังไงนี่มีน้ำจิ้มด้วย
แห้งแล้วครับแห้งแล้ว
อ่ะเสิร์ฟน้องมดเลยครับเอากลับบ้านได้อนุญาตแล้ว
เอา
เจ๋งเลย
ฮะ
หอมมาก แผนกรอชิมมาแล้วครับนี่คือชิ้นแรกนะครับ น้องมดได้ห่อกลับบ้านแน่นอนเพราะมันเยอะมากนะ ปากบานครับ
หนูมีถุงแล้วค่ะ
ต้องมีถุงแล้วนะนี่มีดเมืองเหนือส่งเข้าประกวดมีดใหม่ๆมีดสวยๆมีดที่ว่าคลาสสิกคลาสสิกเหมาะแก่การทำครัวหั่นหมูต้องแบบนี้ครับนี่ แรกนี่คือหมูมาเป็นชิ้นครับสวยๆเลยเป็นไง
อ๋อจับให้ถูกเลย
ใครสนใจก็สั่งได้ครับมีดเมืองเหนือครับมีเบอร์โทรพร้อมครับเดี๋ยวขึ้นทาง หน้าจอให้ทุกคนได้ชมครับนะ นี่ครับเชฟแม็กทำเองนะครับราคาเบาๆครับไม่ถึงพันนะครับแต่ใช้งานนี่คุ้มมากครับเหมาะกับการเดินป่าแล้วก็การทำอาหารเป็นอย่างยิ่ง หั่นให้นางเอกเลยครับนางเอกมาเป็นเกียรติเลย โอ้โหดูดิ โอ้โห
สุกแล้วครับ
กระดูกอ่อนนะ
ไม่อ่อนครับก็
ก็ได้
อยู่
ไปว่าพันกล้องได้ไง เนื้อช่ำๆเงี้ยไปว่าพันกล้องเขาดูดิ
เอานั่นไหนกระดูกแก่เห็นไหมพี่
นี่
กระดูกอ่อน
ให้น้องมดเขาหน่อยอ่ะน้องมดเอาน้องมดชิมก่อนในฐานะที่เป็นนางเอกของช่องมาเดี๋ยวจะให้พันกล้องแล้วให้น้องปิงชิมด้วยมา
ไม่มี กระดูกแก่เหรอกระดูกอ่อนเหรอคะ
กระดูกแก่ต้องไปหาหนุ่มๆนะ
ใช้ต้องกินที่ใหญ่แหละ
นี่เหรอ
โอ้โหดูน้ำลายไหลว่ะ
เพราะว่ามัน
โอ้โหน้ำลายพี่ไหลเลยมดเอ้ยไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยเหรอ
น้ำจิ้ม ใครทำอ่ะ
พันกล้องจ้ะพันกล้องก็ทำให้เพื่อนน้องมดเลยวันนี้
ไม่อันนี้
เชฟแม็กทำนะ
ใช่ไหมคะ
นี่โอ้โหสุดยอดมากดู น่ากลัวน่ากลัวครับ เรื่องจริงเลย
เป็นไรอ่ะ
เรื่องจริงอ่ะจะไปว่าอะไร
จริง
กับแก้มกับแก้มอาจารย์พันกล้องชิมไหมชิมไหม
นะครับ
อันนี้ชิมมั้งนี่โอ้โห
ชิ้นนี้นะครับ
พาไปปล่อย
ชิ้นนี้นะครับ
เอาเลยเอาเลยยกให้ยกให้ยกให้นั่นแหละ กินเพื่อเมียครับตอนนี้ ไอ้ก็กินเพื่อเมียครับ
นี่ก็พูดเลยเราจริง
เอาผิดละ
เป็นไงเป็นไง ครับไตครับไต
อร่อยครับ
โอ้ครับไตแล้วอร่อยไม่ใช่หวานแต่เต้หรอ อะไรเนี่ย
จ้า
เอาเลยเอาเลย น้องปิงน้องปิง
นะครับ
พี่ต้องเอาชิ้นนี้
น้องปิงเอาชิ้นใหญ่เกทับเลย
ชิ้นนี้ครับ
ยกให้ชิ้นนึงเลย
เอาไม่เอา
เอาน้ำจิ้ม
โอ้บรรยากาศอบอุ่นครับนี่พี่ๆน้องๆกินกันนะครับ
ต้องนุ่มนุ่มเลยเหรอ
คือคืนนี้ยาวไงเดี๋ยวใครมาก็กินกันนะครับเดี๋ยวย่างอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ไงน้องปิงถูกใจไหม
หวานจ้ะ
อาวิระ
อาวิระอร่อยอร่อยนะแปลให้ฟังเลยอันนี้เป็นคนปากกยอแล้ว เชฟแม็กบ้างเชฟแม็กบ้างถ้าไม่มีเชฟแม็กเนี่ยคงไม่ได้มีอาหารอร่อยครับ
ใช่ไหมนี่ต้องเอาอันใหญ่ๆอ่ะ
เชฟแม็กชิมหน่อยเดี๋ยวผมจะชิมปิดท้ายครับแล้วก็เดี๋ยวจะกล่าวคำร่ำลาก็ขอบคุณคนที่อยู่ที่นี่ครับที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ ทำให้ปลาสะแงะของเราได้กลับบ้านนะนี่เชฟแม็กเชฟแม็กมีดเมืองเหนือครับ เป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยนะ
หวานจ้ะ
หวานจ้ะ
เดี๋ยวผมชิมบ้างผมจะชิมผัดกะเพราด้วยมา ก็ชิมผัดกะเพราสูตรของพรานกล้องครับนายพราน มือหนึ่งนะครับ ที่พาเราไปเที่ยวป่านะครับ ถ้าไม่มีพรานกล้องรับรองว่าไม่ได้ปลากินไม่ได้อาหาร สดๆแล้วก็ไม่ได้เห็นวิธีของเขานะครับนะแล้วก็เป็นพ่อครัวให้เราด้วยนะครับในวันนี้ สุดมาก หอมเครื่องเทศอร่อยนะครับ เนื้อหนูไม่เหม็นเขียวเขาก็มีเทคนิคการทำที่ดีนะครับ ก็ เราจะชิมของเชฟแม็กด้วยครับอูอบปี๊บ เอาเนื้อเด้งๆได้ไหมขอสดๆขอชิ้นใหญ่ๆเลยมาขอชิ้นนี้เลยมากิน
สดๆอยู่ในหม้อค่ะพี่
ชิ้นนี้
ยังไม่ได้ย่างค่ะ
ครับ
อันนี้ได้ครับนี่ขอนี้เลยนะมด
เดี๋ยวหั่นให้เป็น
นี่ดีกว่าเนี่ยเอาเป็นซี่โครงนะครับซี่โครงหมูนะครับเนี่ย เนื้อฉ่ำๆ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วอร่อยจริง นุ่มมากเนื้อสดๆเลย นี่ถ้าเป็นหมูป่าจะดีนะพันกล้องนะ
ไม่ดีครับ
เมื่อไรจะได้นะทีอะ
เหนียวครับ
เหนียว
หมูป่านี่เหนียว
หมูป่าที่เหนียวนะ
เป็นชิ้นอย่างนี้ยาวๆใช่ไหม
อร่อยมากเนี่ยอร่อยจริง
หยิบง่ายหน่อย
ไม่ผิดหวังเลยที่มากันในพานชุดนี้แล้วก็เชฟชุดนี้ครับ
กินกับผักไหมครับ
นะ เดี๋ยวผมจะล่ำลาไปกับการกิน หมูอบปี๊บกินผัดกะเพราหนูแล้วก็หมักลิ้นไม้ของน้องปิงนะครับชิมก่อนลืมชิมเลยน้องปิงจะเสียใจ น้องปิงอุตส่าห์ตั้งใจมาให้เมื่อกี้ครับกลับไปบ้านนะ ถูกใจมากนะ น้องปิงรู้ว่าผมชอบกินหมากลิ้นไม้ก็เลยไปเอามาให้นะครับนะ บรรยากาศที่อบอุ่นแบบนี้ไม่มีนะครับถ้าเกิดได้มาในแม่ฮ่องสอนอย่าลืมมาหาน้องๆพวกนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับให้เขาพาไปเที่ยวแต่อย่าลืมจ่ายค่าเหนื่อยเขาด้วยนะ <laughs> ขอบคุณที่หัวหน้าขบวนการพันกล้องนะครับไม่มีพันกล้องไม่ได้ปลากินนะครับขอบคุณมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
นะขอบคุณเชฟแม่ครับคนทำครัวแล้วก็คนพาไปเดินป่าแล้วก็มีดเมืองเหนือครับอย่าลืมไปสั่งนะครับอันนี้คือราคาไม่ถึงพันนะใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีใช้งานแบบนี้แล้วก็น้องปิงนะครับเดี๋ยวน้องปิงจะพาไปน้ำตกห้วยปูลิงแล้วก็น้องมด
ขอบคุณครับ
สาวกินแซ่บนะไปติดตามเธอด้วยนะครับเดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้นะหัวหน้าขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ มามดมากิน ปลาดำยุให้ได้10 โลยิกเลยนะ
ไม่เต็มตะกร้าก็ไม่กลับ
เต็มตะกร้าผมก็ไม่กลับ <laughs> น้องมวยผ้านะจ๊ะที่มากับพี่จ้ะ นางเอกทุกคนเนี่ย รู้อยู่ว่าพี่เป็นคนยังไง
พี่แน่เป็นคนยังไงคะ
อย่างที่เมย์รู้จ้ะหลังกล้องนะหน้ากล้องเป็นอีกอย่างหนึ่งจ้ะ